ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมะจากพระไตรปิฎก วันนี้ขอนำท่านเข้าสู่เนื้อหาที่สำคัญยิ่งในพระวินัย คืออาบัติปาราชิกสี่ข้อ อันเป็นศีลอันตรายที่สุดของพระภิกษุ ถ้าฝ่าฝืนถือว่าขาดจากความเป็นภิกษุโดยสิ้นเชิง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ว่า ภิกษุใดกระทำผิดหนึ่งในสี่ข้อนี้ แม้เพียงครั้งเดียว ก็ชื่อว่าปราชิก คือขาดจากเพศบรรพชิตทันที ไม่อาจกลับมาบวชได้อีก เราจึงเรียกว่าอาบัติปาราชิก ซึ่งแปลว่า ความพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ข้อที่หนึ่งเสพเมถุน บาลี โยปนาภิกขุ เมถุนังธัมมังปฏิเสวยา ปาราชิโกโหติ อสัมวาโส แปล ภิกษุใดเสพเมถุนกับมนุษย์หรือสัตว์ ก็ชื่อว่าปาราชิก ขาดจากความเป็นภิกษุทันที ข้อที่สองลักทัพ บาลี โยปนาภิกขุ อดินนังอายติ ปาราชิโกโหติ อสัมวาโส แปล ภิกษุใดลักของผู้อื่น โดยเจตนา มูลค่าเกินประมาณห้ามาศก ก็ต้องอาบัติปาราชิก แม้ลักของเล็กน้อย เช่น เงินไม่กี่บาท ถ้าเจตนาและมีองค์ครบ ก็ถือว่าขาดจากความเป็นภิกษุทันที ข้อที่สาม เจตนาฆ่ามนุษย์ บาลี โยปนาภิกขุ มนุสสังจีวิตาโวโรเปยา ปาราชิโกโหติ แปล ภิกษุใดจงใจฆ่ามนุษย์ หรือยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นฆ่า ก็เป็นปาราชิก รวมถึงการให้คำแนะนำแก่ผู้อยู่ในภาวะอยากตาย หรือการสรรเสริญการฆ่าตัวตายของผู้อื่น ข้อที่สี่ อวดอุตริมนุสธรรม บาลี โยปนาภิกขุ อนัทกตังอุตริงมนุสธรรมัง ปาราชิโกโหติ แปล ภิกษุใดกล่าวอวดว่าตนบรรลุธรรมขั้นสูง เช่น อรหันต์ หรืออภิญญา โดยไม่ได้บรรลุจริง ก็เป็นปาราชิก แม้เพียงหลอกโยมว่าเราบรรลุแล้วเพื่อหวังลาภสักการะ ก็เป็นอาบัติขาดจากความเป็นภิกษุทันที ทั้งสี่ข้อนี้ พระพุทธเจ้าทรงวางไว้เพื่อคุ้มครองพระศาสนาไม่ให้ผู้ทุจริตแอบอ้างบวชแสวงหาลาภยศ ใครที่เป็นพระภิกษุจำเป็นอย่างยิ่งต้องศึกษาและระวังให้ดี อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว เพราะเมื่อผิดแล้วไม่สามารถแก้ไขได้อีก พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุผู้ทำปาราชิกอย่างไร เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญยิ่ง เพราะเกี่ยวข้องโดยตรงกับพระวินัย ซึ่งเป็นรากฐานของความบริสุทธิ์แห่งชีวิตภิกษุในพระพุทธศาสนา